เช้านี้อากาศดีมากนะครับ วันนี้ผมเดินจากหน้าสำนักงานเนาะ ไป ตามถนนห้วยแก้วไปเรื่อยๆนะครับ มุ่งหน้ากาดสวนแก้วเนาะ แล้วก็วันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ Living Will ครับ Living Will เนี่ยคืออะไรเนาะพูดถึงพินัยกรรมกันก่อน พินัยกรรมธรรมดานะครับ ก็คือเป็นเอกสาร ฝ่ายเดียวเนาะของเจ้ามรดกที่จะบอกว่าหลังจากความตายเนี่ยจะให้จัดการมรดกอย่างไรใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่จะพูดถึงทรัพย์สินหนี้สิน ส่วนพินัยกรรมชีวิตเนาะหรือ Living Will ก็จะเป็นเอกสารครับ ที่ เจ้าของชีวิตเนาะ สั่งเสียว่า หากเขาเกิดเป็นอาการที่ไม่สามารถที่จะ มีสติสัมปชัญญะได้แล้วเนี่ยเขาจะให้จัดการกับชีวิตอย่างไรนะครับ ซึ่งความแตกต่างของพินัยกรรมธรรมดา กับพินัยกรรมชีวิต พินัยกรรมชีวิตเนี่ย จะใช้สำหรับ ผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยนะครับ ถึงขั้นคุกคามต่อชีวิตเนาะ เช่น คนที่เป็น อาการระยะสุดท้ายของโรคต่างๆนะครับ พินัยกรรมชีวิตคนละอย่างกับ การที่ทำการุณฆาตนะ เพราะว่าการการุณฆาตเนี่ยก็คือการทำให้ตายใช่ไหมครับ บางประเทศเนาะมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่กฎหมายไทยเรายังไม่มีนะครับ เกี่ยวกับการการุณฆาต สาเหตุที่ทำให้มีพินัยกรรมชีวิตหรือ Living Will นะครับ เพราะว่า เขาถือว่าบุคคลนะครับสามารถกำหนด การรักษาพยาบาลของตัวเองได้เนาะ โดย สามารถกำหนดว่าจะรับการรักษาอย่างไรในช่วงสุดท้ายของชีวิตครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญนะ เพราะว่า ถ้าเรา สังเกตนะครับว่าในช่วงวาระสุดท้ายของชีวิต ญาติก็อยากที่จะช่วยให้ยืด ความตายของ อะไรบุคคลอันเป็นที่รักออกไปให้นานที่สุดใช่ไหมครับ แต่มันจะมีทั้งการปั๊มหัวใจ การใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ แล้วก็มีการให้ยา มีหลายอย่างครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ เป็นที่ถกเถียงกันว่า มันทำให้ เจ้าของชีวิตเนี่ยผู้มีชีวิตเขามีชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีหรือไม่นะครับ มีสายระยงระยางเป็นสิ่งที่เขาต้องการหรือไม่ เพราะว่ามันเป็นความเจ็บปวดของตัวเจ้าของชีวิตเนาะ ซึ่ง หากไม่มีพินัยกรรมชีวิต ลูกของผู้ทำพินัยกรรมชีวิตเนี่ย ก็จะไม่มีแนวทาง ว่าเอ้า เขาจะทำอย่างไรนะครับ อาจจะกลัวว่า เป็นคนอกตัญญูหรือเปล่านะครับ ดูแลพ่อแม่ไม่ดีนะครับ อาจจะเกิดความสับสนเกิดขึ้น ส่วนของนะครับ นอกเป็นเรื่องของ พระราชบัญญัติสุขภาพแล้วก็ยังมีกระทรวงรับรอง ตัวในพระราชบัญญัติสุขภาพเนี่ย พูดถึงการ รับผิดของบุคลากรทางการแพทย์ไว้ด้วย เพื่อที่จะบุคลากรทางการแพทย์ที่จะสามารถทำตามเจตนาของเจ้าของชีวิตเนาะ ได้มากยิ่งขึ้นครับซึ่ง กฎหมายไทยเรารับรองละ แล้วก็ในแวดวงสุขภาพ เขาจะพูดถึงเรื่องการ palliative care นะครับหรือการดูแลช่วงสุดท้ายของชีวิต โหอย่างกว้างขวางนะครับ มีหน่วยงานเล็กๆนะครับเป็นหน่วยงาน palliative care เนี่ย ในทุกสถานพยาบาลเพื่อที่จะสามารถ ทำตามกฎหมายนี้ได้ ก็ มีกฎหมายรับรองนะครับ มีผลผูกพันทางกฎหมาย เพื่อนพี่น้องทนายความหรือว่าผู้ที่สนใจ อาจจะยังไม่ได้ยินเรื่องนี้นะครับในวงกว้างเนาะ เอาแนวปฏิบัติในต่างประเทศก่อนนะครับ ในต่างประเทศ เราก็จะเห็นว่าเขาก็จะทำเขาเรียก living will บ้างนะครับ personal directive บ้าง เพื่อ ในการทำเอกสารตัวนี้เพื่อ ให้เจ้าของชีวิตเนี่ย วางแผนนะครับว่า ชีวิตของเขาจะเอายังไงหากเกิด เหตุการณ์ที่คุกคามต่อการเสียชีวิต เขาจะมีติดตัวไว้เลยครับ ติดตัวไว้นะครับแล้วก็ เขาจะเอาเอกสารฉบับนี้ ไปให้กับบุคลากรทางการแพทย์เลยในระหว่างการเข้ารับการรักษาเนาะ ก็คือตอนแอดมิดเนี่ยก็ให้ไปเลยนะครับ แล้วก็เจตนานั้นนะครับ หาก มีผู้ที่ มีความสงสัยนะครับว่าเจตนาเนี้ย จะระบุ ขอบเขตถึงอย่างไรบ้างเนี่ย ในกฎหมายเนี่ยจะมีบุคคลหนึ่งครับ ที่เขาจะคอยอธิบายนะครับ ความประสงค์ เอาจริงๆถ้าเปรียบเทียบกับพินัยกรรมก็จะเป็นผู้จัดการมรดกใช่ไหม แต่ตรงนี้นะครับไม่ใช่ผู้จัดการมรดกนะครับเขาจะมาอธิบายความประสงค์ครับ ซึ่งเราใส่ไว้ในตัวเอกสารนี้เลยเนาะ และในไทยนะครับ กระทรวงสาธารณสุขก็จะมีเอกสารนะครับออกมาเผยแพร่ เป็นร่างนะครับของพินัยกรรมชีวิต ว่า จะระบุอะไรในร่างนั้นบ้างเนาะซึ่ง ร่างเหล่านี้นะครับ ผมว่าใช้ได้เลยนะครับเราเอามาประยุกต์ใช้ได้เลย ในร่างเอกสารของ กระทรวงสาธารณสุข ได้มีการยกร่างขึ้นมานะครับเป็นตัวอย่างว่า ตัว พินัยกรรมชีวิต ควรที่จะมีเนื้อหาอะไรบ้าง เราสามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ แล้วก็จะมีเว็บไซต์ องค์กรนะครับที่ออกมารณรงค์เรื่องนี้อย่างกว้างขวาง เนื้อหาข้างในเอกสารที่ เรียกว่าเป็นโครงร่างนะครับของหนังสือแสดงเจตจำนงเนาะ หรือหนังสือพินัยกรรมชีวิต ก็จะบอกว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นนะครับจะทำอย่างไร จะเริ่มต้นจากข้อมูลของเจ้าของชีวิตก่อน เนาะว่าตนเป็นใครเนาะ รายละเอียดต่างๆหลังจากนั้นครับจะเป็นบอกความประสงค์ ว่า หากเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ประสงค์ที่จะให้ดำเนินการอย่างไร แล้วก็ยังสามารถบอกบุคคลครับ รายชื่อของบุคคลที่ เขาประสงค์ที่จะให้เป็นคนที่จะมา อธิบาย ว่าหากเกิด เหตุการณ์ที่คุกคามชีวิตเนี่ย บุคคลเนี่ยจะอธิบายต่อบุคลากรทางการแพทย์อย่างไรครับ ผลทางกฎหมายที่ผูกพันตรงนี้ ไม่ใช่ว่าเขียนไปแล้วเขียนไปเลยนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนใจได้ไม่ใช่นะ เจ้าของชีวิตคนนั้นแหละ เมื่อ แพทย์นะครับทำการรักษา เมื่อแพทย์ถามว่าจะทำตามหลักฐานเหล่านี้ไหมนะครับเอกสารเหล่านี้ไหม เขาสามารถให้ความเห็นกับแพทย์ได้อีกครั้งครับว่าจะยอมทำการรักษาในการฟื้นคืนชีวิตนะครับหรือพยุงชีวิตหรือไม่อย่างไรอีกทีหนึ่งซึ่ง ก็ เป็น มันก็เป็นโอกาสเนาะเป็นโอกาสที่ดีที่เจ้าของชีวิตเขาจะได้วางแผนเขาอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่จำเป็นต้องระบุ ในหนังสือ พินัยกรรมชีวิตก็คือว่า หาก เขานะครับเข้ารับการรักษาแบบฉุกเฉิน แล้วก็ไม่มีใครรู้เลยว่ามีเอกสารฉบับนี้เนาะ แล้วก็รับการรักษาไปแล้วนะครับ ใส่ท่อช่วยหายใจไปแล้วเจาะคอไปแล้วปั๊มหัวใจไปแล้วต่อมาภายหลัง มีการพบว่ามีเอกสารนี้เกิดขึ้นนะครับ จะตัดสินใจอย่างไรครับ เช่น รักษาต่อไปเลยนะครับ หรือยุติการรักษานะครับ ซึ่ง มันก็จะทำให้ ผู้ที่ทำการรักษาเนาะ แล้วก็ญาตินะครับ อุ่นใจมากขึ้นว่า เขารู้ว่าเขาควรที่จะดำเนินการอย่างไรการจัดทำ Living Will นะครับ หรือพินัยกรรมชีวิตผมแนะนำว่าควรที่จะ ทำเหมือนกับพินัยกรรมเลยนะครับ ว่านอกจาก มีการจัดทำแล้วเนี่ย ต้องมีพยานเนาะ พยานที่จะมา เป็นพยานว่าอันนี้คือเจตนารมณ์ของเจ้าของชีวิตจริงๆแล้วก็ ผมแนะนำว่าน่าจะมีแพทย์ครับ ที่จะมา อธิบายหรือทำความเข้าใจเนาะ ว่า สิ่งที่เขาตัดสินใจลงไปเนี่ยมันคืออะไร เพราะมันจะส่งผลอะไรครับ และสติสัมปชัญญะของผู้ทำ พินัยกรรมชีวิตต้องครบถ้วนด้วย ผมเองนะครับทุกครั้งที่ทำพินัยกรรม ผมก็จะบอกให้กับ เจ้ามรดกเนาะ ผู้ทำพินัยกรรม ไป ตรวจสุขภาพครับ ว่ามีสติสัมปชัญญะครบถ้วนหรือไม่ บอกแบบนี้ทีไร <laughs> เขาก็ขำกันทุกที ขำกันว่าเอ้า <laughs> ทนาย มันมีแต่คนเพี้ยนนะที่บอกว่าตัวเองไม่เพี้ยนนะครับ ส่วนคนไม่เพี้ยนจะบอกว่าตัวเองเพี้ยนได้ไงนะ หรือบางคนก็บอกว่า เดี๋ยวผมไปตรวจนะ แล้วหมอจะเชื่อผมไหมนะครับ แล้วก็หลังจากเราได้ตัวเอกสาร เป็นใบรับรองแพทย์มาแล้วก็แนบไปกับตัวเอกสารพินัยกรรมชีวิตของเราได้ครับ เก็บไป2ชุด เนาะ ชุดหนึ่งนะครับ เก็บไว้กับผู้อธิบายนะครับ อีกชุดหนึ่ง นะครับเจ้าของชีวิตเก็บไว้เลย แล้วก็เมื่อต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ มอบเอกสารชุดนี้ ไว้กับผู้ให้บริการทางการแพทย์ครับ เขาก็จะเอาเก็บไว้ในประวัติการรักษาเนาะ ถ้าจะเป็นแนวทางการรักษาต่อไปครับสำหรับท่านที่ประสงค์จะทำพินัยกรรมชีวิตนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาในส่วนของเว็บไซต์ ที่เกี่ยวข้องนะครับใส่ไว้ในคำอธิบายเนาะเดี๋ยวยังไงไปดูกันได้นะครับ แล้วก็ หากท่านใดมีคำถาม สงสัยนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามได้เดี๋ยวผมส่งตัวอย่างให้ดู ผมว่ามันเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะเพราะว่า ในต่างประเทศนะครับเขาต้องมีคู่กัน พินัยกรรมเนาะ แล้วก็หากไม่มีพินัยกรรมเนี่ย มันก็จะมีกฎหมายนะครับ ที่จะเป็นกฎหมายเฉพาะ เช่นกฎหมายมรดกของเรานี่แหละ ว่าทายาทเป็นใครใช่ไหมครับ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย เราให้หน่วยงานของสาธารณสุขเนาะ เป็นคนจัดทำเอกสารเหล่านี้ครับ ซึ่ง บางทีเนี่ยในการจัดทำเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นเอกสารเป็นทางการนะครับ เขาก็จะมีการสอบถามญาติเนาะ สอบถามความประสงค์ของญาติว่าญาติจะเอายังไงนะครับสอบถามความประสงค์ของ เจ้าของชีวิตว่าจะประสงค์อย่างไร แล้วก็จะทำตามความประสงค์นั้นครับ แต่ หากเรานะครับ ใช้ช่องทางตรงนี้ ในการที่จะ เข้าไป บริการทางกฎหมายเนาะ นะครับสำหรับเพื่อนทนายความนะครับ บริการทางกฎหมายว่า นอกจากพินัยกรรมธรรมดาแล้วเนี่ย เรายังมีพินัยกรรมชีวิตนะ อีกฉบับหนึ่ง ที่จะช่วยให้เราเนี่ย สมศักดิ์ศรีนะครับทั้งทาง ทั้งทางทรัพย์สินนะครับ และการวางแผนชีวิตของเราเนาะ ซึ่ง ผมว่า มีกฎหมายรับรองนะครับ หน่วยงานสาธารณสุข ก็มีหน่วยงานที่รับรองและก็รับผิดชอบเรื่องนี้นะครับ ผมคิดว่า ทางทนายความเรา ก็ควรที่จะมีความรู้ด้านนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับที่จะอยากศึกษามากขึ้นนะครับ ก็สามารถโทรมาปรึกษากันได้นะครับ โทรมาคุยกันได้ ส่วนใหญ่แล้วเนื้อหาที่ผมนำมาเสนอก็มาจากคำถามที่ท่านโพสต์ทิ้งไว้นั่นแหละครับ ก็เอานำคำถามนั้นเนี่ย มา ต่อยอดนะมาทำเป็นคอนเทนต์ต่อไปยังไงก็ ยัง ดีใจเสมอนะครับ ที่เห็นข้อความของท่านที่ส่งมานะครับผมบางท่านอาจจะเห็นต่าง แย้งมาว่า ก็หน่วยงานรัฐ พยาบาลแพทย์ เขา มีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้อยู่แล้ว นะ เราจะไปยุ่งกับเขาทำไมนะครับ ก็ <laughs> ถ้าพูดจริงๆผู้จัดการมรดกก็มีอัยการทำอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราจะไปแย่งงานอัยการทำไมเนาะ ผมมองอย่างนี้ครับว่าการที่เราจะมาทำพินัยกรรมชีวิต เอาจริงๆถ้าตอนนั้นใกล้ๆแล้วนะครับหรือบางคนเนี่ย ถูกลองใส่ท่อช่วยหายใจไปแล้วนะ บางคนว่าโอ้ยตายเป็นตาย ไม่ยอมใส่อีกรอบแน่ๆซึ่ง ผมคิดว่าการวางแผนไว้เนิ่นๆเป็นเรื่องที่ดีครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ การที่จะมีชีวิตอย่างมีศักดิ์ศรีนี่เป็นเรื่องใหญ่นะเนาะทำงานหนักมาทั้งชีวิตนะครับ ทิ้งมรดกให้ลูกหลานเนาะ เอาขอตายอย่างมีศักดิ์ศรีบ้างนะครับ ผมว่า พี่น้องนักกฎหมายอย่าไปคิดเลยนะครับ ว่าท่านมา แย่งงานแพทย์พยาบาลนะครับ แต่ตอนท่านตั้งผู้จัดการมรดกก็ท่านไม่เห็นคิดว่าท่านไปแย่งงาน พนักงานอัยการใช่ไหมฮะ ก็เหมือนกันครับ ผมเดินจากสำนักงานมาจนถึงบริเวณคูเมืองแล้วนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลเนาะ ยังไงหากท่านมีคำถามเกี่ยวกับพินัยกรรมชีวิตเนาะสามารถสอบถามมาได้นะครับ ยินดีที่จะตอบทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็หากมีอะไรสงสัยนะครับ ฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ จากเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับ